อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอสักครั้ง จับมือให้ฉันไม่เคว้งไม่คว้างและไม่เปล่าเปลี่ยวเกินไป อยากจะสบตากับเธอ สบตากับเธอต่อไป อยากจะเก็บแววแห่งความเข้าใจเอาไว้อบอุ่นนานๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ ขอเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดัน เพื่อจะรู้ว่าดีหรือไม่ หากเราทำแล้วเบียดเบียนใคร ไม่ทำ เมื่อชีวิตคือการก้าวเดิน เรื่องสรรเสริญคือความยิ่งใหญ่ เมื่อชีวิตคือการก้าวไป ประดับไว้ทำดีได้ดี ตอกย้ำทำดีได้ดี สิ่งนี้ ที่เป็นศักดิ์ศรี รู้แล้วทำดีเข้าไป ถึงไหน ก็ไม่มีโง่ เกิดเป็นคนทนโทษทำดีโอ้โหได้ดี อยากจะขอ อยากจะขอ อยากจะขอเธอคนเดียว จะบอกว่ารักเธอ หมดหัวใจ ที่ฉันมีอยากจะขอ อยากจะขอ อยากจะขอ เช้าวันนี้ยาวนานพันปีและฉันจะขอบอกกับเธอในคำนี้ ว่ารักเธอคนดีจะกี่ปีถ้อยคำคำนี้ไม่มีเปลี่ยน และฉันจะรักเธอคนดีจะกี่ปีถ้อยคำคำนี้ไม่มีเปลี่ยน และฉันจะรักเธอคนดีจะกี่ปีถ้อยคำคำนี้ไม่มีเปลี่ยน และฉันจะรักเธอรักเธอรักเธอ ไม่มีเปลี่ยน มองเธอมาแสนนาน ฉันไม่กล้า ต้องคอยหลบตาเธอเสมอ กลัวสักวันหนึ่งถ้าเธอ กลัวว่าฉัน ปิดบังความจริงอะไรเอาไว้ ความลับที่ฉันซ่อนไว้ไม่เคยบอกใคร ฉันอดใจไม่ไหว ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไร ยิ่งอยากจะเปิดใจเมื่อสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินจะเก็บซ่อนความรักเอาไว้และความลับในใจของเธอมีฉันอยู่บ้างไหม โปรดบอกความในใจ ให้ฉันรู้ทีนะเธอ
ตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดเมื่อกี้เพราะฉันเคยบอก รักไป และเขา ก็รักเราทุกอย่าง ทุกถ้อยคำและความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจ แน่ใจ เรื่องนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอร้องให้ช่วยบอกที ฉัน ยอม ฉัน ยอม ขอบคุณค่ะ
สุดยอดครับ
ในหอด้วยนะคะ
โอ้โหสุดยอดครับผมนั่งฟังอยู่ข้างๆนะครับ เธอร้องเพลงของเราได้อย่างไพเราะได้คะแนน100เต็มปรบมือให้ใบเตยสักครั้งหนึ่งนะครับ ไปต่อเลยครับวันนี้ครับสุดยอดจริงๆครับผมโอ้ใบเตยพี่ดีใจมากๆเพลงต่างๆที่เราเขียนมานะครับไม่นึกไม่ฝันเลยว่าวันนี้จะได้
ไปต่อค่ะ
นักร้องอีกแนวหนึ่งมา featuring แล้วก็ร้องออกมาได้อย่างไพเราะ ดีใจรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้ร้องเพลงสองเพลงนี้
ดีใจมากๆค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากคือไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันพี่นกขาที่จะได้มายืนข้างๆศิลปินที่เราฟังเพลงเขามาตลอดตั้งแต่มัธยมแล้ว
ครับ อืม
คือสายงานเนี่ยมันต่างกันสิ้นเชิงมันไม่มีได้มาไม่ได้คิดเลยว่าจะได้มาแบบอยู่ข้างๆกับพี่นภพรชำนิในวันนี้ค่ะ
เช่นกันครับพี่ได้แอบดูนะครับว่าน้องใบเตยโอ้โหมีคน follow แบบเต็มไปหมดเขาจะมาขึ้นเวทีกับเราแล้วนะครับก็ลองโทรเสี่ยงไปดูไปขอดูว่าเธอจะยอมมาขึ้นไหมวันนี้นะครับต้องขอบคุณมากที่ให้เกียรติพวกเรานะครับปรบมือให้น้องใบเตยอีกทีครับในความ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไว้ใจของเรานะครับวันนี้คิดว่า เธอทำได้ดีจริงๆนะครับพี่อยากจะให้แฟนเพลงของพี่นพได้รู้จักใบเตยมากขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าไหนๆเราก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันแล้วนะครับใบเตยอยากจะ พูดถึง อะไรที่เราสามารถจะส่งกำลังใจดีๆถึงทุกคนที่อยู่ทางบ้านได้บ้างนะ ฮะ
ก็เอาจริงๆแล้วมี สิ่งที่อยากจะพูดเยอะแยะมากมาย
ครับผม
แต่วันนี้จะบอกว่า FC ของใบเตยและของพี่นกเนี่ย
ครับ
กลายเป็นแบบ direct message นะคะแล้วก็ผ่านนี่แหละที่
อ๋อมีส่งมาด้วย
ไลฟ์กัน ผ่านคำถามมาให้ใบเตยเนี่ยถามพี่นกเยอะมาก
ใช่ โหมากมายเลย แล้วครับ
นะคะจากทางบ้านทั่วโลกเลยนะคะ
ได้ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยโหร้องได้เพราะมากสุดยอดนี่ค่ะเราจะเห็นแชททั้งหมดจากทั่วโลกคนที่ดู
อันนี้นี่
live streaming ของเราที่ซื้อบัตรเข้าชมทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆเลยเพราะเกินรักใบเตยโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณทั้งแฟนคลับใบเตยแล้วก็พี่นกด้วยนะคะขอบคุณ FC ทุกคนเลยก็วันนี้มีคำถาม
ครับผม ครับ
แฟนคลับฝากคำถามมาถามเป็นถามมาแล้วต้องตอบให้ไวมากๆเลยนะคะพี่นก
โอ้ย
ต้องตอบไวที่สุดเลยมีคำถามจากทางบ้านจากผู้ชมให้พี่นกตอบให้ไวที่สุดเป็นสาวๆต้องบอกก่อนเป็นสาวๆทุกคนที่คลั่งไคล้พี่นกนะคะ
ได้เลย ครับ ได้เลยครับ
ก็อยากรู้ secret ความเป็นพี่นภพรชำนินะคะ
ได้เลยครับ
ไปเลยขอถามเลยนะคะ
ได้เลยครับ
แรกเลยอันที่หนึ่งนะคะเพลงที่ชอบมากที่สุดในอัลบั้มค่ะ
เพลงยอมครับผมชอบเพลงยอมมากครับผม
โอ้ ขอเสียงปรบมือค่ะตอบไวมาก
ไม่ต้องคิดเลย
คนถามเขินเลยอันนี้คือเป็นตัวแทนนะคะ
ครับ
ตอนเหงาๆทำอะไรคะ
ฟังเพลงครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอคำถามเลื่อนขึ้นต่อไปเลยค่ะ เวลาที่เห็นผู้หญิงแล้วเนี่ยพี่นกจะมองจุดไหนเป็นอันแรกคะ
อืม
อันนี้
รอยยิ้มครับรอยยิ้มครับผม
รอยยิ้มโอเคค่ะ แล้วอีกหนึ่งอย่างเลยละกัน
ครับ
อะไรที่ ใหญ่ที่สุด ในความรู้สึกของพี่นพคะ ใหญ่เดียวไม่ใช่
ประเทศไทย ประเทศไทยครับ
ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตพี่นพ
อ๋อยิ่งใหญ่สุดในชีวิตของผมครับ เกือบจะถึงแล้วครับยังนึกไม่ออก
พี่นพไม่ต้องคิดเยอะนะคะคำถามมันอาจจะดูเยอะ
ครับ
ใหญ่ที่สุดยิ่งหมายถึงว่าอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต
ครับผม ยังไม่ถึงจุดนั้น
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
งั้นของใบเตยแล้วกัน
ได้ครับ
ใบเตยก็คือการที่ได้มายืนข้างๆพี่นพพรชำนิในวันนี้
โอ้โหไม่เลยครับขอบคุณมากเลยครับไม่เลยครับไม่เลยครับ
ยิ่งใหญ่ที่สุด
ไม่เลยครับไม่เลยครับขอบคุณที่ให้เกียรติจริงๆครับโอ้โหสนุกมาก
ตามความฝันที่สุดค่ะ
ครับผม ดีใจที่มีน้องใบเตยมาอยู่ข้างๆนะครับแล้ววันนี้นะครับนอกจากเธอจะเป็นนักร้องมืออาชีพนะครับ เธอยังเป็นคุณแม่มืออาชีพนะครับทำหน้าที่ของความเป็นคุณแม่ได้อย่างดีเยี่ยมปรบมือให้น้องใบเตยด้วยนะครับ
ค่ะ
โอ้โห ทุกคนต้องเรียนรู้เอาเยี่ยงอย่างไว้เลยนะครับทำทั้งงานนะครับเป็นคุณแม่ด้วยแหมประทับใจจริงๆครับผม
ค่ะพี่นพ
ครับก่อนที่จะถึงคิวต่อไปนะ
ค่ะ
พี่ก็เมื่อกี้ถามนำไปแล้วล่ะว่าเพลงนี้น่าจะเหมาะกับชีวิตของใบเตยที่จะมาแชร์พวกเราได้มีความรู้สึกดีๆในค่ำคืนวันนี้นะครับคอนเสิร์ตวันนี้อยากจะส่งมอบกำลังใจดีๆถึงผู้ฟังผู้ชมอยู่ทั่วทุกมุมโลกเชิญน้องใบเตยได้เลยครับ
ค่ะก็ เอาจริงแล้วก็เป็นคนที่มีความฝันตั้งแต่เด็กความฝันคือการเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กแล้วก็ตามฝันมาตลอดตั้งแต่ประกวดร้องเพลงตั้งแต่6 ขวบจนอายุ14ก็ได้มาเซ็นสัญญากับ บริษัทค่ายยักษ์ใหญ่
ครับ
ที่ยังมีสัญญาอยู่ถึงทุกวันนี้นะคะ
ครับครับ
<laughs> ก็คือ RS แล้วก็
ครับ
ทุกๆอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ตั้งใจมาตลอดและพยายามแล้วฝันของใบเตยก็เป็นจริง
อืม
แล้วณวันนี้มันก็เกินกว่าฝันมากๆในการที่ ได้มาอยู่ข้างๆพี่นกวันนี้หนูจะบอกเลยว่าเอาจริงแล้วจะร้องไห้
โอ้ไม่ครับครับ
<laughs> เพราะว่าสาวลูกทุ่งคนหนึ่งที่ ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มายืนข้างๆกับศิลปินที่เสียงที่อบอุ่นที่สุดเราร้องเพลงเขามาตลอดเลยตั้งแต่เพลงเพื่อเธอเพลงเผลอเพลงหลายๆเพลงที่สมัยมัธยมเพื่อนๆจะแบบ มาเล่าให้เราฟังตลอดว่าเนี่ยชอบเบเกอรี่มิวสิกมากนั่นโน่นนี่แล้ววันนี้ เราได้มายืนอยู่จุดที่ศิลปินที่เพื่อนๆพูดกัน มันเกินฝันหนูมากนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือรางวัลของความฝันของใบเตยก็คือณวันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับความฝันของใบเตยนะครับ แลกมาด้วยหยาดเหงื่อความทุ่มเททุกอย่างนะครับวันนี้ผมคิดว่าเพลงเพลงนี้ที่ผมขออนุญาตนะครับเจ้าของเพลงเจ้าของบทเพลงเนี่ย ของคือพี่จรัญมโนเพชรนะครับแล้วก็ สังกัดของพี่จรัญได้อนุญาตให้เราได้นำเพลงนี้มาร้องด้วยนะครับต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับเพลงคู่ที่ผมจะร้องกับ น้องใบเตยคือเพลงเพลงนี้รางวัลแด่คนช่างฝันครับ
ปรบมือดีดมือตามได้นะคะ มอบให้กับ ผู้ชมทั่วโลกเลยนะคะ
อยากกลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อยากเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครขวางกัน
มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีความงาม ถ้าเธอคราวถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน